To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อืม
สุดท้ายละ
อืม
เมื่อกี้แรง
อืม
ไปที่บ้านนะ
อืม อืม
ผมว่าน้ำหนักมันต้องเติมได้นิดนึง
อืม
ตึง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 โอ้ยโอ้อะไรเนี่ย โอ้อีกรอบอีกรอบเดี๋ยวหาว่าอ่าโอ้ยตึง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 เฮ้ยตึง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 
สบายไหม
เนี่ยพาไปทางนู้นก็ได้นะ
ทางนี้แหละดีแล้ว
ดีไหมโอเคไหม
ดูเล็บเท้าเลยเล็บเท้าเล็บ
สบายจังเลย สบายมากเลยอืม อ่ะ
อ๋อ
เออ
เขาเหวี่ยงนี้ใช่ไม่ได้โยนมาอย่างนี้
อ่ะพี่เคนเร็วค่ะ ลำเอียงมาก โอ้ไปดูหนังมา ไม่เห็นต้องกลับมาหากันเลยอ่ะทำไมอ่ะ
สายชาร์จเอามาเลย
โง่นี่ อันนี้คือโง่นี่
เนี่ยมองเนี่ย เล่นอยู่คนเดียว
โอ้โห ดูสิ นี่
ตัดไปเรื่อยๆ
สว่างมากเลยอะดิสว่างสวัยมาก เออเห็นละ มองบนมองบน อ๋อ ฉลาดเนอะให้มันเห็นตาขาวจะได้รู้อยู่ตรงไหนอะเนาะ ดีก็ได้นั่งเก้าอี้
เป็นพระราชาคณะใหญ่ขึ้นมาอีก
นั่งทาส เป็นทาสนั่งพื้นไป อยู่ในที่ของตนเข้าใจไหมอืม
โอ้ย
โอ้ อื้อหือ
แกงส้มอร่อย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ อืมซูมให้หน่อยละกันเนาะ
เห็นแล้วเนี่ยร้อน
โอ้โหย บอกแล้วอย่าเที่ยวเยอะ อืมเวลาทำงานมานอนอะเนาะ เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย
เอ้าแกล้งเขาทำไมล่ะ
ไปทีมงานเด็กข้าวครับ
อ่ะหัวหลุดแล้ว รู้กันเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เชียร์ได้สองพยางค์ถ้าเกินสองพยางค์อะณตอนนั้นอะไม่ได้เลย หนูหนูสองสามก็ได้ เออพี่อะได้